เลยนะเชื่อว่าหลายๆคนตั้งตาที่จะรอชี้รีวิวถึงตัวนี้เลยนะคะก็คือของ Uzi จากขวัญอุษามณีเลยนะคะก็จะมีลายเซ็นของนางข้างหลังอย่างที่บอกไปเนาะตัวกล่องเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยคือแพ็กเกจมันค่อนข้างจะเล็กกว่าที่ชี้ดูในรูปมากๆเลยนะคะตอนแรกเนี่ยชี้นึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้ปรากฏว่ามันเล็กมากแต่แพ็กเกจสวยจริงยอมใจเลยนะคะคือในรูปว่าสวยแล้วตัวจริงสวยยิ่งกว่าปริมาณเนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดห้า กรัม คือน้อยมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นลิควิดลิปสติกเนี่ยถือว่าน้อยมากเขามีทั้งหมดห้าสีด้วยกันนะคะแต่ว่าสีที่ชี้อยากได้มันจะเป็นออกสีโทนชมพูหน่อยมันหมดนะคะชี้ก็เลยเลือกสีนี้มา มันจะเป็นแบบสีออกนูดๆซึ่งชีคิดว่าชีน่าจะได้ใช้มากที่สุดแล้วนะคะประมาณกลิ่นวานิลานิดๆนะคะ
กลิ่นมันจะเป็นแบบ
โหเนื้อแห้งไวมากจะเห็นเลยแห้งแล้วเนี่ย ได้นะคะคือถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อลิปของรามครามเนี่ยน่าจะชอบกันแน่ๆแต่ว่าส่วนตัวชีเองแล้วเนี่ยชีไม่ชอบเนื้อลิปที่มัน matte จนเกินไปแบบนั้นอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่มันแห้งแล้วมันก็ มันก็ค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะคะอืมแต่สีเขาสวยจริงๆแหละ